สวัสดีค่ะ เรียกได้ว่าเป็นที่รักของบรรดาสื่อจริงๆนะคะสำหรับลิซ่า หลังจากที่เธอได้สัมภาษณ์กับ Capital เอฟ เอ็ม ก็ได้รับคำชื่นชมในความเป็นธรรมชาติของเธอ จนเรียกได้ว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักที่สื่ออินเตอร์อย่าง Billboard นำมาเขียนเป็นบทความให้แฟนๆได้รับรู้ถึงความน่ารักและอ่อนน้อมถ่อมตนของลิซ่าด้วย แอดขอหยิบยกบางช่วงบางตอนมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง สื่อกล่าวว่าลิซ่าได้ให้สัมภาษณ์ว่าโดจาแคทเป็นศิลปินที่เธอใฝ่ฝันอยากร่วมงานด้วยมากที่สุด เธอเรียกโดจาว่าเป็นคู่ดูโอในฝันเลยทีเดียว ลิซ่ารู้สึกตื่นเต้นมากที่เธอได้ร่วมงานกับโดจาในเพลง Born Again ซึ่งจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ ในบทสัมภาษณ์ของ Capital เอฟ เอ็ม ลิซ่าได้ตอบคำถามอย่างตื่นเต้นว่าโดจาคือผู้ร่วมงานในฝันของเธอ และเธออยากจะร่วมงานกับโดจามาโดยตลอด พร้อมกับรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขของลิซ่า สื่อยังกล่าวต่อด้วยนะคะเพื่อนๆ ว่าศิลปินสาวชาวไทยได้กล่าวอย่างเขินอายว่า เธอไม่แน่ใจว่าควรนับโดจาเป็นเพื่อนของเธอได้หรือไม่ จะเรียกโดจาว่าเพื่อนดีไหม ด้วยความที่เขาเป็นศิลปินที่โด่งดังมากๆลิซ่าได้กล่าวอย่างลังเลว่า แต่โดจากับฉันก็อยู่ค่ายเพลง RCA Record ด้วยกันนะ เราทั้งสองคนอยู่บริษัทเดียวกัน และฉันดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับเธอ นอกจากนี้นะคะเพื่อนๆสื่อยังกล่าวต่อด้วยว่า หลังจากที่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ ว่าลิซ่าจะร่วมงานกับโดจาแคทและเรในเพลง Born Again ลิซ่าเองได้มีการแชร์ภาพถ่ายสุดเก๋ของพวกเธอในชุดสีดำสุดหรูหราบนอินสตาแกรมของเธอด้วย โดยสื่อได้เขียนต่อว่าไม่กี่สัปดาห์หลังจาก Born Again เปิดตัว ก็จะถึงคราวอัลบั้มเดี่ยวของลิซ่าที่จะวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ แล้วจนถึงตอนนี้ลิซ่าได้ปล่อยเพลงมาแล้วถึง สาม เพลงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Rockstar New Woman และ Moonlit Floor โดยแต่ละเพลงได้รับความนิยมอย่างมากมาย และตัวเธอเองยังได้ให้สัมภาษณ์ต่อว่า ถึงแม้ว่าเธอจะมีการถ่ายทำซีรีส์ The White Lotus Season สาม แต่เธอก็ยังมีเวลาเหลือเฟือที่จะทำงานเพลงไปพร้อมๆกัน ลิซ่ากล่าวแบบติดตลกว่าฉันไม่หลับไม่นอน และลิซ่ายังบอกเล่าแนวเพลงของเธอในอัลบั้มเดี่ยวที่กำลังจะวางขายด้วย ว่าเธอไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อน เธอลองเอาสไตล์ต่างๆมากมายมาใส่ในอัลบั้มของเธอ ซึ่งในแต่ละเพลงก็จะมีสไตล์ที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งมีความหลากหลายมากๆ สื่อยังกล่าวทิ้งท้ายด้วยนะคะเพื่อนๆ ว่าลิซ่าเป็นศิลปินที่มีความถ่อมตนมากๆ เธอไม่กล้านับโดจาเป็นเพื่อน เพราะมองว่าโดจาเป็นศิลปินชื่อดัง ในขณะที่ตัวของเธอเองก็เป็นศิลปินที่มีชื่อเสียงเช่นเดียวกัน แล้วพอได้ยินแบบนี้คืออดที่จะเอ็นดูลิซ่าไม่ได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ คือไม่ว่าเวลาจะผ่านมานานขนาดไหน เธอก็ยังคงมีความเสมอต้นเสมอปลาย อ่อนน้อมถ่อมตนตลอด ถึงแม้ว่าเธอจะกลายเป็นศิลปินคนดังระดับโลกไปแล้ว แต่แต่แต่ก็ยังมีความตะเล็กตะน้อยต่อศิลปินคนดังในวงการเสมอ ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยตัวของลิซ่าเองจะมีชื่อเสียงมากๆ จนขึ้นแท่นเป็นศิลปินที่ถูกจับตามองมากที่สุดในยุคนี้ก็ตาม และสำหรับโดจาแคทศิลปินสาวชาวลอสแองเจลิสคนนี้ไม่ได้ออกอัลบั้มอีกเลยตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งในช่วงนั้นเพลงของเธอได้ขึ้นถึงอันดับ สี่ บน Billboard Chart และก่อนหน้านี้โปรเจกต์ล่าสุดของเธอก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับดนตรีเลย แต่เธอมักจะทำโครงการการกุศลเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบเหตุไฟไหม้ป่าในบ้านเกิดของเธอ และต้นเดือนที่ผ่านมานะคะเพื่อนๆ โดจาแคทได้เปิดตัวสินค้าที่เธอออกแบบเอง โดยรายได้ทั้งหมดจะนำไปบริจาคให้กับสภากาชาดอเมริกันในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ ในขณะที่พื้นที่ในลอสแองเจลิสกำลังฟื้นฟูจากไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่เพิ่งเกิดขึ้น และเป็นสิ่งที่น่าจับตามองมากๆ ที่โดจาแคทได้มาร่วมงานกับลิซ่า ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์น่ารักน่ารักของลิซ่านะคะ ที่แอดนำมาบอกเล่าให้เพื่อนๆฟัง ยิ่งได้รู้แบบนี้คืออดใจรอแทบไม่ไหวแล้วนะคะ ที่จะได้ฟังเพลง Born Again ที่ลิซ่าร่วมงานกับโดจาเร คือคาดเดาไม่ได้จริงๆนะทุกคนว่าจะมาในรูปแบบสไตล์ไหน เพราะจากที่ลิซ่าให้สัมภาษณ์เธอบอกว่าเพลงของเธอเนี่ยจะมีสไตล์ที่แตกต่างกันทุกเพลง ก็ยิ่งทำให้รู้สึกตื่นเต้นมากๆ แอดก็อัปเดตข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็มาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ